รถถัง โอเคครับรถถังสามารถชนะไฟนี้ไปได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะครับแต่สุดท้ายก็จบด้วยชัยชนะนะครับดู action ของรถถังนะ ขอฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย ดูบทสัมภาษณ์กันนะครับ
มากเยอะมาก
สวย น้ำตาลูกผู้ชายของรถถังจิตรเมืองนนท์ครับ
ผมเต็มที่ผมอยากชกมวยมาก ผมรอไฟที่จะชก แต่ผมมีอาการบาดเจ็บผมทรมานตัวเอง ชอบชกมวย ผมมาเจอดราม่าเมื่อวานผมแบบ ผมท้อมาก ผมแบบไม่รู้จะสู้ยังไงวันนี้ ผมเจอแรงกดดันเยอะมาก ถ้าผมแพ้ผมจะยืนบนเวทีแบบนี้ต่อได้หรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้ แต่วันนี้ผมทำความสำเร็จแล้วเอาชนะได้ ผมขอบคุณทุกคนที่รักและชื่นชมผม ที่ดีครับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
First of all, I want to say thanks to all the Thai people.
ยังเป็น ที่รักของแฟนๆเหมือน
I must say this.
เดิม
It's almost a year since I last fought. This is my last fight I have and have this victory again.
แต่นี่ ครับดูบรรยากาศนะครับ
I feel so.
แฟนๆที่มาเชียร์รถถังในวันนี้นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานี ดูฮะ นี่ครับดูครับ น้ำตาลูกผู้ชายของรถถังจิตรเมืองนนท์ครับ
Occasion here tonight. It was a remarkable performance.
นี่นะครับ ยังเป็นที่รักของแฟนมวย ONE Championship เหมือนเดิมครับรถถังจิตรเมืองนนท์ครับ รถถัง โอ้โหถือว่าเป็นฉากปิดไฟนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ความในใจทุกสิ่งทุกอย่างมันพรั่งพรูออกมาครับ แล้วก็น้ำตาครับไหลออกมาครับ รถถัง มาแล้วครับรถถังมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ จบสวยงามครับจบสวยงามครับจบสวยงามจบสวยงาม มาแล้ว ยังเป็นที่รักเหมือนเดิมรถถังจิตรเมืองนนท์ ดูเองครับว่ายังเป็นที่รักของแฟนๆอยู่ไหมครับดูฮะ ทุกคนยังส่งเสียงให้กำลังใจรถถังเหมือนเดิมครับ โอ้โห ที่สุดครับไฟนี้อีกหนึ่งไฟที่ถือว่าดีมากๆครับ